วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน อำเภอสระใคร จังหวัดหนองคาย จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสระใคร อบต.สระใคร และถนนมิตรภาพทางหลวงหมายเลขสอง โดยการอำนวยการของนายพศิน นาชัยโชติ นายอำเภอ อำเภอสระใคร มอบหมายให้นายสมปอง เที่ยงมน ปลัดอาวุโส ปลัดอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระใคร ข้าราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่น ลูกจ้าง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และจิตอาสาพระราชทาน อำเภอสระใคร ดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ เก็บขยะ ตัดหญ้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสระใคร ถนนมิตรภาพสองข้างทาง เพื่อความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย น่าอยู่ น่ามอง เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลออกพรรษา และเพื่อถวายเป็นราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย ผลการดำเนินงานเป็นไปอย่างเรียบร้อย
ครับขณะนี้ก็ ทางอำเภอสระใครนะครับร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลสระใครนะครับตลอดจนทุกภาคส่วนหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องจิตอาสาทั้ง สี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน สาม ตำบลนะครับก็ได้มาร่วมกันทำกิจกรรมดีๆนะครับเพื่อสังคมนะครับเป็นกิจกรรมจิตอาสานะครับ เนื่องในโอกาสวันมหิดลนะครับซึ่งเป็นวันที่ น้อมรำลึกถึงพระบิดาแห่งวงการการแพทย์และกระทรวงสาธารณสุขนะครับจริงๆแล้ววันมหิดลก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ กันยาของทุกปีนะครับก็ทางพี่น้องพี่น้องประชาชนชาวไทยก็จะน้อมรำลึกกันถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นวันที่พระองค์ท่านสวรรคตในโอกาสนี้ทางอำเภอสระใครเองนะก็ได้ตระหนักและก็ได้ให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมได้น้อมรำลึกร่วมกันนะครับก็เลยมาทำกิจกรรมนะครับอย่างวันนี้ก็ทำกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณรอบพญานาคซึ่งเป็นสถานที่ เขาเรียกว่าเป็นหน้าด่านเป็นที่ท่องเที่ยวได้นะครับแล้วก็เห็นว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่านนายกเนี่ยก็มีแนวคิดอยากจะพัฒนาเป็นแลนด์มาร์คจุดท่องเที่ยวของพี่น้องชาวอำเภอ สระใครและจังหวัดหนองคายก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับทีมงานปกครองพี่น้องอสทุกคนก็จะเห็นทีมงานที่ลงไปจิตอาสาก็จะเป็นทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับทั้งสมาชิกอบตแล้วก็พี่น้องจิตอาสาพี่น้องประชาชนหลายๆส่วนนะครับร่วมกันนะครับนอกจากที่พวกเรามาทำกิจกรรมก็โดยเฉพาะท่านนายอำเภอสระใครท่านพระสินนายใจโชคเนี่ยท่านก็ได้มอบหมายให้ทีมงานมาร่วมกิจกรรมดีๆนะครับวันนี้ก็ โดยเฉพาะ พ่อเมืองเรานะก็ถือว่าเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการนำทีมนะครับวันนี้ท่านก็ได้มอบหมายโดยเฉพาะมอบหมายทางกับผมและนายกเนาะได้มาทำกิจกรรมดีๆต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วน ที่ร่วมด้วยช่วยกันอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมสมนึกรัตนคุณนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระไครวันนี้ก็เป็นวันมหิดลนะครับทางอำเภอสระไครพร้อมด้วยหน่วยงานราชการและก็องค์การบริหารส่วนตำบลสระไครและก็คอกช้างและบ้านฝางในอำเภอสระไครนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลสระไครได้เป็นเจ้าภาพนะครับสนับสนุนอุปกรณ์เช่นเครื่องตัดหญ้าน้ำมันไม้กวาดและ ถุงมือและถุงขยะพร้อมทั้งบริการน้ำดื่มนะครับตลอดเส้นทางเพื่อปรับภูมิทัศน์ทางเข้าจังหวัดหนองคายนะครับเป็นอำเภอสระไครเป็นหน้าด่านของจังหวัดหนองคายนะครับในฐานะผมเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระไครที่อยู่หน้าด่านก็เลยจัดจิตอาสามาร่วมสนับสนุนบริการน้ำดื่มและก็อุปกรณ์ครับขอขอบคุณครับ
สักไค ดอทคอม รายงาน สนับสนุนข่าวโดยหจก.ราชามุ้งจีบ มุ้งจีบ มุ้งม้วน มุ้งลวด รางวัลระดับอาเซียน บริหารงานโดยคุณวีรยุทธ์ลูกอิน โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ แก้วเจริญการช่าง จำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างครบวงจร อิฐ หิน ดิน ทราย เหล็ก ปูน กระเบื้อง อุปกรณ์ไฟฟ้า สีทาบ้าน เสา ท่อ และอื่นๆอีกมากมาย มาที่นี่ครบจบในที่เดียว สาขาสักไข่โทร ศูนย์ แปด หก สอง หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง เก้า สี่ กันตา น้ำดื่มของชาวสักไข่สะอาดปลอดภัย ใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิต บริหารงานโดย ดรเสน่ห์ สุวิธรรมมา พร้อมบริการจัดส่งในเขตพื้นที่อำเภอสักไข่และพื้นที่ใกล้เคียง โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม